ช่างต้น ทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ วันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสทาทา ดีเซล เบื้องต้นอาการ เครื่องสั่นนะไฟโชว์ เครื่องสั่นไฟโชว์นะเดี๋ยวมาสตาร์ทดู สตาร์ทลากยาวนะไฟเช็ค จะมีไฟลูกเครื่องโชว์นะดีเซล ตัวนี้จะเป็นตัว V3 มีเสียงเขกฮะ เสียงเขกแล้วก็มีควันดำ เดี๋ยวมาดูนะว่าเป็นอะไรนะเครื่องสั่นแปลกๆมาดูโค้ดขึ้นเกี่ยวกับระบบน้ำมันนะ น้ำมันทั้งหมดเลย มาดูแรงดันปั๊มนะ แรงดันปั๊ม อยู่ที่200ต่ำกว่ามาตรฐานนะลองไปเบิ้ลดิ เดี๋ยวลองเร่งเครื่องดูแรงดันจะร่วงไหม แรงดันไม่ได้นะ เขก ปั๊ม ระบบน้ำมันปั๊มมีปัญหา มาดูท่อมาดูไหลกลับ ต้นที่หนึ่งโอเคไม่ไหลนะ ต้นที่สอง3ไม่ไหลโอเค ต่อไปต้นที่สี่นะ ไม่ไหล ไหลกลับ ใช้ได้นะ เดี๋ยวถอดปั๊มออกมานะ ปั๊มอยู่ข้างในนี้ ก็ต้องถอดสายปลดสายพานแล้วล็อก mark ใหม่นะ มาดู mark สายพาน timing mark ปั๊มไม่ตรงนะ โอเคนี่ตรงละ mark เคลื่อน แล้วก็สายพานดันออกมานะ มีแหว่งๆหน่อยนะ ก็จะมีเปลี่ยนสายพาน timing นะเส้นหนึ่งนะแล้วก็ ลูกรอก ปั๊มนะมีอินเตอร์ลูกหนึ่งนะ กองหน้าหลัง หลังจากเปลี่ยนปั๊มสายพานนะแล้วก็ลูกรอกตัวตั้งนะ แล้วกองหน้าหลังสตาร์ทเครื่องดูนะ ติดเครื่อง มาดูแรงดันปั๊มนะ ลูกนี้นะ แรงดันปั๊มอยู่ที่26นะขึ้นมาแล้วนะ ปกติแล้ว โอเค ลองเบิ้ลดู เบิ้ล อ๋อ มีเขกที่หัวฉีดนะ ดู โอเคนะ เดี๋ยวถอดหัวฉีดล้างดูว่าหัวฉีดมีปัญหาไหม อันนี้ถอดหัวฉีดมา ล้างนะครับ ล้าง ทุกต้นเลยทำความสะอาดใหม่แล้วก็เปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดนะฮะ หลังจากล้างหัวฉีดทำการเทสเรียบร้อยนะ หัวฉีดปกตินะเดี๋ยวเรามาใส่แล้วลองสตาร์ทดูอีกทีหนึ่ง สตาร์ทเลย เครื่องสตาร์ทติดนะ ติดง่าย แรงดันดีเลยนะ โอเคปกตินะลองเบิ้ลดู เบิ้ล อ๋อ มีปัญหานะเบิ้ลไม่ได้นะเขกนะ ระบบไฟนะฮะระบบ พัดลมแอร์ชุดหน้าคัดคอมนะ อันนี้ลูกค้าตัดต่อตรงไว้นะ ต่อไว้เนี่ย ไฟย้อนเข้ากล่องนะ เดี๋ยวทำคืนเดิมก่อน แล้วก็จะมาลองเปลี่ยนกล่องดูนะ กล่องใบนี้ น่าจะกล่องมีปัญหาไปแล้ว เดี๋ยวแก้ระบบไฟไม่ให้มันช็อตก่อน ตัดต่อสายไฟคืนเดิมนะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนกล่อง ECU นะตัวหนึ่ง อันนี้ของลูกค้านะตัวนี้จะเป็นตัว Vacuum 3นะ V3 กล่อง V3 กับ V2 ไม่สามารถใช้รวมกันได้นะของใครของมันนะโปรแกรมมันคนละตัวกัน หลังจากเปลี่ยนกล่อง ECU นะอันนี้ ของทางร้านนะอันนี้ของลูกค้าติดเครื่องดู เราแก้ไขระบบไฟทำคืนเดิมแล้วนะ มาติดเครื่องดูเอาลองเบิ้ลเลย เบิ้ลไม่มีเขกแล้วนะแล้วก็โค้ดไม่มีในกล่องนะ ตามนี้เลยไม่มีโค้ดแล้วนะนิ่งๆเลย เดี๋ยวเราจะไปลองวิ่ง test กันดูนะว่า ปกติไหมนะว่ามีปัญหาอะไรไหม ทดสอบวิ่ง test นะหลังจากแก้ไข มาดูนะ อัตราการเร่งดีนะไม่มีเขกนะครับ แล้วไฟไม่มีโชว์วิ่งดีเลยทีเดียวนะ วิ่งได้เป็นร้อยนะเนี่ย ดูรถแรงเลย ตอนแรกวิ่งไม่ออกเลยนะแล้วก็มีว่ายิ่งเร่งยิ่งเขก อันนี้ไปฉิวเลย สำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะอันนี้ลูกค้า เบื้องต้นลูกค้าแจ้งว่ารถมีอาการเครื่องสั่นนะ เร่งเขกควันขาวปนดำนะ จากที่ตรวจเช็คก็คือปั๊มแรงดันสูงมีปัญหาระบบน้ำมันมีปัญหานะแล้วก็ระบบไฟต่อตรงไว้กับพัดลมนะทำให้กล่องมีปัญหากล่องช็อตนะ ก็เปลี่ยนชุดสายพาน timing ล้างหัวชงหัวฉีดนะ เสร็จเรียบร้อยนะ แล้วก็กรองลูกหน้าลูกหลัง ลูกหน้าลูกหลังด้วยนะไล่ระบบน้ำมันใหม่ดูล้างถังน้ำมันนะ เตรียมตัวส่งกลับบ้านนะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี 0802222002 นะฮะ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ